สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูทีนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องชีวิตสัตว์นะคะ ค่ะนักเรียนเรามาเริ่มเรียนบทเรียนนี้กันเลยนะคะชีวิตสัตว์ก็คือสิ่งที่เรียนจะต้องรู้อันแรกเลยก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะเช่นเดียวกันกับมนุษย์ค่ะนักเรียนมนุษย์ก็ ต้องการปัจจัยเหล่านี้เช่นเดียวกันสัตว์ก็เช่นเดียวกันค่ะต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโต ในการเคลื่อนไหวในการวิ่งในการทำอะไรต่างๆมากมายนะคะซึ่งปัจจัยแรกที่จะทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้เลยก็คือเรื่องของอาหารสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยต้องกินอาหารนะคะนักเรียนเหมือนมนุษย์เลยมนุษย์ก็ต้องกินอาหารจะได้มีแรงวิ่งได้เดินได้นะคะทำกิจกรรมได้แต่ว่าสัตว์จะมีข้อแตกต่างคือแต่ละชนิดเนี่ยจะกินอาหารไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละชนิดเนี่ยเขากินอาหารกันแบบไหนนะคะ กินอาหารไม่เหมือนกัน นักเรียนดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพของวัววัวเป็นสัตว์กินพืชค่ะนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะวัวควายแพะแกะเนี่ยเขาจะกินอะไรคะกินหญ้ากินถั่วบ้างกิน พืชบางชนิดบ้างนะคะที่เราคุ้นเคยเลยก็คือเห็น กินหญ้าใช่ไหมคะส่วนภาพถัดมาเป็นภาพของเสือใช่ไหมคะนักเรียนโอ้โหที่คาบอยู่นี่เลยก็คืออะไรคะเนื้อเลยนะคะนักเรียนเพราะว่าเสือนะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะคะนักเรียนล่าเหยื่อล่าเนื้อ กินสัตว์เล็กเป็นอาหารนะคะนักเรียน นี่ค่ะแม่ไก่ลูกไก่ลูกเจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะคะนักเรียนเป็นสัตว์ที่กินพืชและสัตว์เป็นอาหารเขาก็จะกินพวกอะไรคะพวกข้าว พวกเมล็ดพืชหรือแล้วที่บอกว่ากินสัตว์ล่ะกินอะไรก็จะเป็นพวกอะไรคะเป็นพวกไส้เดือนเป็นพวกตัวหนอนอะไรพวกนี้นะคะ ส่วน ข้อที่2เลยนะคะเมื่อกี้ผ่านไปแล้วก็คือต้องการอาหารในการดำรงชีวิตปัจจัยที่2เลยก็คือเรื่องของน้ำนะคะนักเรียน สัตว์ก็ต้องดื่มน้ำเช่นกันค่ะเหมือนกับร่างกายมนุษย์นะคะที่ต้องดื่มน้ำเช่นกันก็คือ สัตว์ต้องการน้ำเพื่อในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกันกับมนุษย์เลยนะคะสัตว์บางชนิดยังอาศัยอยู่ในน้ำค่ะเคยสังเกตไหมคะเราเห็นสัตว์บางชนิดเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเลยถ้าเอามันขึ้นมาบนบกเนี่ยก็อาจจะตายได้นะคะนักเรียน สายของสัตว์ด้วยนักเรียนมาดูอันนี้ค่ะรูปภาพนี้จะเป็นสัตว์ต้องการน้ำในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตเห็นไหมคะจะมีกบ กบเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็พวกเป็ดเป็ดก็ต้องเล่นน้ำเนี่ยมาอยู่ในเล้าได้ใช่แต่มันก็เป็นไงคะต้องมีน้ำให้มันด้วยนะคะนักเรียน อะไรอย่างเงี้ย เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำปลาอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนปัจจัยที่3เลยที่สัตว์ก็ต้องการเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของอากาศนะคะ สัตว์ก็หายใจเช่นกัน เราก็หายใจเช่นกันนะคะ ถ้าไม่มีอากาศที่ดี ไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์ มันก็จะตายได้นะคะ นักเรียน ถ้าขาดอากาศนะคะ สัตว์ก็จะตาย สัตว์บกเนี่ยได้อากาศจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเลย ส่วนสัตว์น้ำนะคะ ก็จะได้อากาศทั้งในน้ำแล้วก็เหนือน้ำ เคยเห็นไหมคะว่าปลาเนี่ยบางทีนะคะ มันก็ว่ายอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ว่ายอยู่ในสระน้ำในแม่น้ำ แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบเหมือน ต้องการอากาศนะคะ อย่างเราเคยเห็นไหมคะนักเรียนว่าอย่างที่เขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยเขายังมีอะไรนะคะ การปั่นการผันน้ำเพื่อให้ออกซิเจนในน้ำกับสัตว์น้ำนะคะ ก็นี่เลยค่ะอันนี้น่ารักมากเลย ก็เป็นเรื่องของอะไรคะลิง นี่เหมือนจะเป็นพ่อแม่ลูกไหมคะ น่ารักจัง ลิงในอากาศนะคะ ลิงได้อากาศจากสิ่งแวดล้อมในการหายใจเช่นเดียวกันนะคะ ลิงอาศัยอยู่ที่ไหนคะนักเรียน ลิงอาศัยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ บนต้นไม้ แล้วกินอะไรเป็นอาหารคะ กินพืช เป็นอาหารนะคะนักเรียน แล้วก็นี่ค่ะ ปลาได้อากาศทั้งในน้ำและอากาศเหนือน้ำเห็นไหมคะว่า จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายใจเหมือนมารับอากาศมารับออกซิเจนข้างบนเหนือ และปัจจัยที่ 4 เลยก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ เหมือนมนุษย์เราที่ต้องมีบ้านใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันอันตราย อย่างเราไปไหนมาไหนเนี่ย เรากลับบ้านเราคิดว่าบ้านเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว สัตว์ก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะมีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเขานะคะ แต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะอาศัยในที่อยู่อาศัยไม่เหมือน แต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของสัตว์บก สัตว์บกก็คือสัตว์ที่อยู่บนบกนะคะ ไม่ได้อยู่ในน้ำ อันนี้คืออะไร โอ้ คือสิงโตนะคะ นักเรียนมีลูกสิงโตน่ารักเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เขาปกตินักเรียนเคยดูสารคดีไหมคะ สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อล่าเนื้อจะอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ส่วนใหญ่เขาจะชอบอาศัยอยู่ในถ้ำนะคะ นักเรียนเขาจะอยู่กันเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นครอบครัวอยู่ใน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกระรอกนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เหมือนคุณครูจะเคยเห็นที่โรงเรียนของเรานะคะ จะมีกระรอกด้วย เคยเห็นอยู่บนต้นไม้ กระรอกส่วนใหญ่นะคะ กระรอกกระแตอะไรพวกนี้จะอยู่ที่ไหนคะ บนต้นไม้มันมีโพรงของมันที่ทำแล้วก็เข้าไปอยู่เพื่อหลบภัยเพื่อป้องกันอัน เสมือนบ้านของสัตว์เห็นไหมคะ ที่ก็เป็นภาพของนก นกก็จะทำรังอยู่บนต้นไม้ บางทีก็จะมีโพรงเป็นของ อยู่ในที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน ที่อยู่ของสัตว์น้ำ ที่อยู่ของสัตว์น้ำนะคะ ก็จะอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็อยู่ในน้ำ อันนี้เป็นปลานะคะ นักเรียนจะชอบอยู่ในน้ำ ถ้านักเรียนเอาปลามาไว้บนบก ปลาต้องตายแน่ๆ อันนี้จะเป็น เหมือนพวกกบนะคะ นักเรียน กบอึ่งอ่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ได้ทั้งบนบก แล้วก็อยู่ได้ทั้งในน้ำเช่นเดียว ได้ทั้งสองที่เลย บทเรียนนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรเยอะหน่วยการเรียนรู้ที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสัตว์นะคะนักเรียนคุณครูขอสรุปนิดนึงนะคะชีวิตสัตว์ในหน่วยการเรียนรู้ที่2วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่3เรื่องที่1เลยนะคะ ปัจจัยที่ทำให้สัตว์เจริญเติบโตนะคะก็จะมี4ปัจจัย1ทบทวนเลย1คืออะไรคะ1คืออาหารสัตว์ต้องรับประทานอาหารเหมือนมนุษย์เลยสัตว์ต้องกินอาหารเหมือนมนุษย์นะคะไม่ใช่รับประทานขออภัยค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่2คืออะไรคะต้องดื่มน้ำเช่นเดียวกันแล้วน้ำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่สัตว์จะดื่มนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดได้ด้วย แล้วก็ อะไรคะ อากาศสัตว์ก็เช่นเดียวกันกับมนุษย์ค่ะนักเรียนต้องการอากาศในการหายใจ น้ำเนี่ยเป็นที่ อยู่อาศัยด้วยและก็จะเหมือนเป็น ให้ออกซิเจนให้อะไรแก่ สัตว์บางชนิดด้วยนะคะนักเรียนแล้วปัจจัยที่4ก็คือที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยก็คือบ้านนั่นเองแต่ละสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีที่อยู่อาศัยไม่เหมือนกันที่อยู่อาศัยก็คือป้องกันอันตรายนะคะนักเรียน ที่จะเกิดกับ ลูกสัตว์จะเกิดกับอะไรครอบครัวของสัตว์นะคะก็เหมือนกับคนที่จะต้องมีบ้านไว้เป็นที่อยู่อาศัยไว้เป็นที่พักนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะสาระดีๆหนังสือดีๆนะคะจาก สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวนะคะที่มีคลิปดีๆแล้วก็มีเนื้อหาดีๆภาพสวยๆน่ารักน่ารักให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้นถ้านักเรียนฟังไม่ทันนะคะวันนี้พูดเร็วมากเลยขออภัยด้วยนักเรียนก็กลับไปดูคลิปหลายๆรอบนะคะนักเรียนแล้วก็ค่อยๆทำงานไปเดี๋ยวคุณครูจะสั่งงานเพิ่มเติมไปในหนังสือนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ